สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับช่อง ladyPchannel อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะสองก็จะอัดคลิปเนี่ยค่อนข้างดึกนิดนึงสองทุ่มแล้วค่ะเพราะว่าตื่นเต้นมากๆเมื่อช่วงกลางวันนะคะได้รับพัสดุมาสองรอคอยพัสดุกล่องนี้เนี่ยประมาณสองสัปดาห์นะคะทุกคนนั่นก็คือกิ๊ฟติดผมสไตล์เกาหลีนั่นเองคือชอบมากๆนะคะเพราะว่าไปเจอคลิปทำผมของแบบเกาหลีเขาในช่อง TikTok นะคะสองกดติดตามไว้หลายช่องเลยค่ะทุกคนแล้วก็แบบที่สองเลือกมาเขานิยมใช้กันนะคะเป็นร้านจากจีนแต่ว่าจำหน่ายทาง Shopee ด้วยแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนราคาเนี่ยไม่แรงเลยหลักสิบแต่ว่าคุณภาพเนี่ยโหเห็นแล้วแบบโหร้องว้าวเลยนะคะ ตัวแรกนะคะสองจะเลือกเป็นแบบโลหะนะคะทุกคนทรงยอดฮิตที่ทางเกาหลีเขานิยมเลยแต่ว่าสองจะเลือกสไตล์แบบมุ้งมิ้งนิดนึงนะคะเป็นเพชรประดับกับมุกนะคะสลับกันตรงนี้นะคะแข็งแรงทนทานเลยนะคะทุกคนแล้วจะบอกว่าติดขึ้นมานะคะโหแบบดูดีมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าเกิดใครอยากจะไปออกงานแล้วแบบไม่รู้จะทำผมยังไงนะคะแค่มีกิ๊บแบบนี้ติดบ้านไว้นะคะเราสามารถติดผมแล้วก็ใส่ชุดเดรสหรือชุดทำงานได้เลยค่ะ สำหรับตัวต่อมานะคะน้องเนี่ยจะเป็นโลหะเหมือนกันนะคะขนาดเล็กกำลังดีสามารถติดผมได้ทุกๆวันเลย ซึ่งหน้าร้อนนะคะสาวๆก็อาจจะอยากจะแบบติดรวบผมขึ้นนะคะมัดผมครึ่งหัวแล้วก็ติดหรือว่าจะใช้น้องกิ๊ฟเนี่ยติดไปเลยก็ได้นะคะ ตัวต่อมานะคะน้องจะเป็นพลาสติกนะคะแบบใสแล้วก็จะเป็นมุกแบบพลาสติกนะคะประดับรอบๆแบบนี้นะคะที่สองเลือกมาแบบโทนสีขาวทองเพราะว่าจะเน้นแบบว่าใช้ได้กับทุกชุดทุกลุคเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเอามาไว้สำหรับแบบเวลาหนีบเข้าห้องน้ำหรือว่าอยู่บ้านแบบว่าจะตัวค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่ารวบผมได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้สองเลือกมาจะไม่ได้เน้นแบบสีสันอะไรมากก็คือแบบสีเข้มๆไว้นะคะเผื่อเวลาทำสีผมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนที่จะต้องแบ่งช่อผมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสองก็แวะมาทักทายแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย